สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมที่ 16 ประจำเช้าวันอังคารที่ 7 ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า ก็ปรากฏว่าเอมโปลีเปิดบ้านเอาชนะอูดิเนเซ่ไป 3-1 โดยที่เกมนี้เนี่ยทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากเกราร์ดเดเลฟูครับ แต่ว่าเจ้าบ้านยิงแซง 3 ลูกรวดเลยจากพีตาสโตยาโนวิก เนดิมไบรัตมี และก็แอนเดรียพินามอนตินะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่ง กายาลีเปิดบ้านเสมอกับโตริโน่ไป 1-1 ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 จากอันเดรียคาร์บอนีของกายาลีเนี่ยทำเข้าประตูตัวเองไปครับ ก่อนที่เจาเปโดจะมาตีเสมอให้เจ้าบ้านครับแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนของทั้ง 4 ทีมในตอนนี้เนี่ยเอมโปลีอยู่อันดับที่ 11 มีอยู่ 23 คะแนน โตริโนอยู่อันดับที่ 13 มี 19 อูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ 14 มี 16 แล้วก็กายาลียังอยู่ในโซนตกชั้นครับ อันดับที่ 18 มี 10 คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นดูซานวลาโฮวิก และก็ซิโรอิมโมบิเล่ที่ซัดไป 13 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 17 คืนวันศุกร์นี้จะมีเจนัวเปิดบ้านเจอซัมโดเรีย ตามด้วยคืนวันเสาร์ที่ 11 ธันวาฟิออเรนติน่าเปิดบ้านเจอซาแลนิตาน่า เวเนเซียพบยูเวนตุส แล้วก็อูดิเนเซ่จะเจอกับเอซีมิลาน และวันอาทิตย์ที่ 12 ธันวามีโตริโนเปิดบ้านเจอโบโลญญา เวโรนาพบอตาลันตา นาโปลีจะเจอกับเอมโปลี ซาสซูโอโลพบลาซิโอ แล้วก็อินเตอร์จะเจอกับทางกายาลี ก่อนปิดท้ายด้วยคู่มันเดย์ไนท์ระหว่างโรม่าและก็สเปเซีย